สวัสดีครับ นี่คืออีกหนึ่งไอเทมเด็ดของผมเลยนะครับ ตัวนี้คือขาตั้งกล้องนะครับ เจ๋งยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เวลาที่ผมเดินทางนะครับ มีมุมหลายๆมุมมากๆ อยากจะถ่ายนะครับ แต่บางทีการวางขาตั้งกล้องใหญ่ๆนั้นมันก็เป็นอุปสรรคนะครับ ไม่สามารถที่จะวางได้ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมใช้ขาตั้งเล็กๆ อันนี้แหละครับ PGYTECH Mantispod Z ข้อดีของขาตั้งตัวนี้เลยนะครับ ก็คือหนีบกับอะไรก็ได้ เพื่อได้มุมแบบแปลกๆนะครับ และตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับขนาดนะครับ จะให้ยาวขนาดไหนก็ได้ ซึ่งสารพัดประโยชน์มากๆนะครับ จะไปหนีบจะไปเกี่ยวกับราวเหล็กกิ่งไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะทำให้เราได้มุมมองแปลกๆเพิ่มขึ้น หรือเราจะวางกับพื้นก็ได้ เพราะตัวนี้เราสามารถเปิดขาออกมา2ขาได้เพื่อมาทำเป็นขาตั้งกล้อง หรือจะถือถ่ายแบบ feel Vlog ก็ได้อเนกประสงค์มากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหัวบอลของเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถหมุนได้ 360 องศา จะถ่ายแนวตั้งก็ได้ หรือจะถ่ายแนวนอนก็ได้ เรียกว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Mantispod Z ตัวนี้ รองรับได้ทั้งกล้อง mirrorless นะครับ และรวมไปถึงกล้องตระกูลพวก Action Cam และตัวนี้นะครับมีระบบแบบ Cap Lock Dual Lock ที่ล็อกแน่นจริงๆนะครับ อารมณ์เหมือน Quick Release เลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องนะครับ ที่ต้องการความเล็กแล้วก็เบาพกพาง่าย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับสินค้าตัวนี้ได้นะครับ ที่เพจ PGY Store Thailand ครับ และเพจ The Digital STM และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ